ครับนี่มาชม เรือเครื่องหาง เอ้ย เรือไฟเบอร์
โอ้ย
ไฟเบอร์เครื่องหางเครื่องนอนท้อง
พวกก็ต้องติดกับรุ่นเลย โต ไอ้
มีพวงมาลัยด้วย
ตัวใหญ่เนี่ยเรา
นี่ครับ เป็นเครื่องหาง
ผ่าท้องผ่าท้องแล้วเอาขี้ออกเดี๋ยวเราทอดทั้งเก็บเลย ไอ้เก่านี่เก๊กนี่ก็ ทอดทั้งเก็บ
แต่เป็นเครื่องนอนท้อง
ทอดทั้งเก็บเลยเดี๋ยวนักเก๋าเดี๋ยวมึงลองทอดดูแล้วล่ะน้ำปลาดู
หางยกขึ้นยกลงได้
ปลาเผือก ไปซื้อแล้วไม่ได้กินปลาเลย เออ
เครื่องหางเครื่องนอนท้อง
คือนั้นที่ไปกันอ่ะไปมีโน่นมีอะไรแล้วไปนู่น
นี่ครับ ทำช่องยกขึ้นลงหาง
ไป ก็กันฐานก็หมาก็อะไรกันอ่ะโอ้ยทำปลาเหลือเกิน
สวยงามครับ
ก็มีไก่
คือมาติดหัวซาวเดอร์ครับฝังหัวซาวเดอร์
ควายอะไรเยอะ ตายแม่งของก็
เครื่องฮอนด้าอุ้ยต่อท่อด้านข้างด้วย
แต่มื้อเที่ยงมื้อเย็น
ต่อท่อด้านข้าง
ข้าว ข้าว
แบตลูกบอลลมเลย แบตเป็นร้อยแอมป์
มาเราดูส่งแล้ว
แผงโซลาร์เซลล์ด้วย อันนี้ใช้หลายลำครับโซลาร์เซลล์
โอ้ตักกัน
พวงมาลัย
มองอ่ะมอใหญ่อ่ะ
เก้าอี้นั่งถือพวงมาลัยถือท้ายเลยครับ สบาย
เพิ่ม มีอะไร
หมุนไปหมุนมา
จำ โอ้ย อาจำ ตอนเย็นเนี่ย นอนเที่ยง
นี่ทำแบบสะดวกสบาย
แล้วบางทีเนี่ยปากกากระป๋องมาแล้ว โอ้ต้มกากระป๋องต้มอะไรอ่ะกับผักกาดดองอ่ะโอ้
สวยงามครับ
ร้อน